ข้อเสียของสวิตที่ทำให้คนไทยไม่อยากย้ายประเทศมาอยู่สวิตหรือแม้แต่คนไทยเองก็อยากย้ายกลับไทย สิ่งนั้นก็คือ
ความหนาวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์จ้า
ซึ่งยาวนานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนเมษายนเลยนะ นั่นก็กินเวลากันไปถึงครึ่งปีเลยค่ะทุกคน แล้วหน้าหนาวเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าข้อเสียของหน้าหนาวเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับแขนะ ข้อเสียข้อแรกก็คือทำให้ความสามารถในการอาบน้ำลดลงจ้า คืออยู่ดีๆก็ไม่มีแรงอาบน้ำเกลียดน้ำขึ้นมาทันใด <laughs> ถึงแม้เราจะได้อาบน้ำอุ่นนะคะ แต่ตอนทำใจอาบน้ำเนี่ยมันใช้เวลานานเหมือนกันนะสำหรับแขนะจะอาบน้ำก็แต่เมื่อออกไปข้างนอกเท่านั้น บางทีก็ไม่อาบก็มี แต่ถ้าอยู่บ้านนะบอกเลยว่าไม่อาบเลยจ้า ข้อต่อไปนะคะ คือความสามารถในการตื่นนอนมันลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่นอนได้ แปด ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่พอ คือจะบอกว่าข้อดีของหน้าหนาวเนี่ยคือมันนอนสบายมากๆ ผ้าห่มอุ่นๆกับอากาศหนาวๆคือมันดี แต่ต้องบอกเลยนะว่าแขอยู่สวิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดฮีตเตอร์เลยนะคะ แม้อากาศจะติดลบ เพราะผ้าห่มที่นี่คือคุณภาพดีมาก คืออุ่นแบบไม่อยากตื่นเลย ทุกคนลองคิดดูสิ เอาตัวออกจากผ้าห่มทีไรนะคะ แล้วมันเหมือนอยู่คนละโลกเลย ขนาดปวดฉี่แขยังไม่อยากลุกเลยจ้า ต่อไปคือความสามารถในการทำงานแทบไม่เหลือ ฤดูหนาวนะคะทำให้แขกกลายเป็นคนขี้เกียจอย่างเห็นได้ชัด คือแขนะคะทำงานอิสระนะคะ เป็นเจ้านายตัวเองไม่มีอะไรมาบังคับ ปกติแล้วเนี่ยต้องตื่นออกไปข้างนอกเพื่อทำคลิปสำรวจเมืองต่างๆ แต่พอหน้าหนาวนะคะแขแทบไม่อยากออกไปไหนเลย ก็เพราะแปดโมงเช้านะคะ ก็ยังหนาวแล้วก็ครึ้มอยู่เลย แถมตอนเย็นนะบ่ายสามสี่โมงเย็นก็มืดแล้วจะมืดช้าหรือมืดเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับท้องฟ้าในแต่ละวัน แถมท้องฟ้าในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็หม่นหมองมากๆ ส่วนมากก็ครึ้มๆมัวๆ อยู่กับโลกสีเทาทั้งวันจ้า บอกเลยว่าวันไหนแดดมานะคะ แทบจะกระโดดเข้าหาน้ำตาแทบจะไหลเพราะนานๆทีจะโผล่มาทีหนึ่งอาทิตย์นะคะ เจอแดดสักวันหนึ่งนี่คือสวรรค์มากๆเลยจ้า นี่แหละค่ะ คนสวิตถึงรักแดดกันมากๆ และแขเนี่ยก็ต้องรีบออกแต่เช้าแล้วก็รีบกลับนะคะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวกลับตอนมืดเนี่ยก็จะทำให้อากาศยิ่งหนาวเข้าไปอีก บอกเลยหน้าหนาวของแขที่เนี่ยคือวิถีชีวิตของคนสู้ชีวิตของจริงเลยค่ะ ข้อเสียต่อไปก็คือปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นจ้า ก็มีแต่หิมะกับความหนาวปลูกอะไรก็ตาย เพราะฉะนั้นนะคะ สวิตก็ต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา ยิ่งถ้ามาไกลจากเอเชียแล้วก็เป็นของสดด้วยเนี่ยคือราคาแพงมากมะละกอลูกละสี่ร้อย
แต่ต่อให้เป็นหน้าร้อนมะละกอที่สวิตก็ปลูกไม่ขึ้นอยู่ดี
ก็รู้ๆกันอยู่ว่าคนไทยอย่างเราเนี่ยเรื่องกินคือเรื่องใหญ่ ใครจะไปกินซ้ำๆเดิมๆเหมือนคนสวิตได้ล่ะ นี่แหละสาเหตุที่คนไทยที่อยู่เมืองร้อนอย่างเรานะคะ เวลามาอยู่แล้วอาจจะรู้สึกเหงาท้อแท้ เพราะอากาศหนาวเนี่ยมันมีผลต่อสภาวะจิตใจมากๆ นี่แหละนะที่เขาบอกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า เอาจริงๆอ่ะมันไม่ง่ายนะคะ ทุกคนที่ต้องมาอยู่กับความหนาวกันแบบครึ่งปีแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยคนสวิตเขาถึงชอบหนีหนาวไปเที่ยวที่เมืองร้อนกัน อย่างไทยเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่คนสวิตชอบไปเที่ยวมากๆ และเวลาไปทีนะคะเขาก็ไปกันเป็นเดือนๆเลย นี่เลยส่งผลให้ประเทศสวิตนะคะ ทวีความเหงาเข้าไปอีก
แต่ความหนาวเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะคะ
คลิปหน้าแขจะมาทำข้อดีของฤดูหนาวกัน ยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ